ท่านผู้ชมฮะก็ให้ฟังเสียงของท่านประธานชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ปรารภถึงเหตุการณ์การประชุมสภาในช่วง สัปดาห์ท้ายๆก่อนจะสิ้นปีนั้นเป็นไปอย่างโอ้โหมันลำบากลำบนมากกว่าจะครบองค์มันดูเหนื่อยยากมากนะฮะสาเหตุมาจากอะไรกันบ้างก็ไม่ทราบประธานชวนถึงกับ ออกปากว่ามันว้าเหว่เหลือเกินในช่วงนี้นะฮะ
ครับ
ยังได้รับความร่วมมือดีหนู <coughs> จริงๆส่วนหนึ่งสมาชิกไปนอก <laughs> ตอนนี้ไปกองอยู่ที่ญี่ปุ่นเยอะ กับพวกกรรมาธิการลาไปต่างประเทศแต่ว่า ส่วนใหญ่ไปวันนี้วันพฤหัส และกลับมาวัน อังคาร เพราะว่าเป็นช่วงที่กรรมาธิการเขาใช้งบประมาณไปต่างประเทศกันนะ <coughs> แต่ว่าเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าขาดไป4คนนะ ตอนเย็นนี้ท่านประธานท่านก็ไม่รอแล้ว ถ้ารอ ไปถึงสัก20 นาทีก็คงพร้อม แต่ต้องยอมรับว่าตอนนี้มัน ที่ใครบอกว่าว้าเหวอะไร <laughs> ตอนนี้มันมีปัญหาเพราะว่า สมาชิกพรรคก็เปลี่ยนแปลงลาออกเกือบทุกวัน ก็มีความสับสนอยู่พอสมควรก็ยังได้รับความ
นะฮะ เมื่อวานนี้ขาดไป4คน
ครับ
ถ้าประธานรออีกสักนิดหนึ่ง20 นาทีหมายถึงคุณสุชาตินะ
เออ
ถ้าไม่หิวข้าวซะก่อน
เออ
ใช่ไหมฮะแต่ท่านประธานหิวข้าวซะก่อน
ใช่
ปิดประชุม ก็เลยไม่ครบ แล้วที่น่าสนใจก็คือ คุณชวนใช้คำว่ากรรมาธิการไปต่างประเทศตอน
ไปกองอยู่ที่ญี่ปุ่น
โทษนะพูดเหมือนขี้เลย <laughs> ไปกองอยู่ที่ญี่ปุ่น โอ้โห ไปกองกันอยู่ที่ญี่ปุ่น นะฮะ วันนี้นะครับเมื่อวานนี้ครับก็เลยมีเสียงจากสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐนะครับประธานคณะกรรมาธิการกิจการสภา คุณอนันต์ผลอำนวย ออกมาชี้แจงกรณีที่คุณชวนไปให้ข้อมูลกับนักข่าวว่า ดูเหมือนว่าสสในสภามันน้อยลงเพราะว่า ไปดูงานต่างประเทศไปกองกันอยู่ที่ญี่ปุ่นเยอะ คุณอนันต์ก็ชี้แจงนะครับชี้แจงในฐานะที่เป็นกรรมาธิการเดินทางไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
อืม
นะครับ กรณีนี้เชื่อว่าไม่เกี่ยวกับที่ประชุมสภาล่มเนื่องจากมีการเดินทางไปดูงานต่างประเทศไม่กี่กรรมาธิการและสสไม่กี่คน อีกทั้งการกำหนดภารกิจของกรรมาธิการจะกำหนดในช่วงวันศุกร์ถึงวันอังคาร ซึ่งไม่ใช่วันประชุมสภา นะครับ คุณอนันต์บอกว่าสำหรับงบประมาณที่กรรมาธิการจะใช้ศึกษาดูงานในไตรมาสนี้ซึ่งเป็นเทอมสุดท้ายของสมัยมีเพียง 700,000 บาทต่อกรรมาธิการเท่านั้นแค่ 700,000 บาทคุณอำนวยบอกนะฮะ
อืม
คุณอนันต์บอกแค่ 700,000 บาท ซึ่งมีจำนวนไม่มากเลยเมื่อเทียบกับตลอดทั้งปีงบประมาณที่ได้ 4-5 ล้านบาทต่อคณะและที่ผ่านมากรรมาธิการเนี่ยไม่เคยไปดูงานต่างประเทศเลยนะ แต่ช่วงนี้มันเป็นปีสุดท้ายแล้วไงสมัยสุดท้ายกรรมาธิการจึงปฏิบัติภารกิจไปดูงานตามหน้าที่นะครับนักข่าวถามว่าเอางี้ก็คือการใช้งบทิ้งทวนสินะครับ
อืม
การใช้งบทิ้งทวนอันนี้ไปเที่ยวมากกว่าไปดูงานหรือไม่คะ คุณอนันต์บอกว่าคุณอนันต์ปฏิเสธเลยมันไม่เกี่ยวกับการทิ้งทวน แต่การดูงานของกรรมาธิการมีแผนงานว่าจะไปดูงานด้านไหนซึ่งเป็นด้านที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกรรมาธิการเช่นกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมก็ไปดูงานสิ่งแวดล้อมกรรมาธิการคมนาคมไปดูงานด้านคมนาคมเป็นต้นไม่เช่นนั้นจะไม่ได้รับอนุมัติจากสำนักงานเลขาธิการสภานะครับ และช่วงนี้กรรมาธิการกิจการสภาก็มีกำหนดเดินทางไปดูงานต่างประเทศเหมือนกันนะ นี่ครับ ก็ คือข้อมูลที่คุณอนันต์ให้กับนักข่าวเนี่ยมันเหมือนกับการทิ้งทวนเพราะคุณใช้คำว่าที่ผ่านมากรรมาธิการของผมเนี่ย
ครับ อืม
ไม่เคยไปดูเลยนะครับไม่ได้เคยไปดูงานเลยจนกระทั่ง นี่มันเป็นปีสุดท้ายแล้วไงสมัยสุดท้ายแล้วไง
อืมอืม
แล้วไปก็ใช้เงินไม่เยอะ แค่ 700,000 นะฮะ
700,000
ไม่เยอะ
เกือบล้านนะ
เมื่อเทียบกับโอ้โห 4-5 ล้านในต้นปีงบประมาณ
อืม
ตลอดทั้งปีเนี่ยมี 4-5 ล้านแต่ผมใช้แค่ 700,000 นี่ท่านผู้ชมฮะ ให้ฟัง ส่วนท่านจะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของนายอนันต์ก็สุดแท้แล้วแต่ท่าน นะฮะ